เรื่องคำถามยอดฮิตในแต่ละวันดีกว่า
ค่ะคุณ
เชื่อว่าใครหลายคนเป็นนะคุณผู้ชมตื่นเช้ามานอกจากทำงงทำงานเสร็จมาเริ่มเที่ยงละ
อืม เออ
คำถามเลยวันนี้กินอะไรกันดีอ่ะ
นั่นน่ะสิทั้งผัดกะเพราทั้งก๋วยเตี๋ยว
เออ กินอะไรดีอ่ะ
ลาบ หรือจะเป็นราดหน้า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยดีไหม?
ถามคุณผู้ชมในโซเชียลตอนนี้เลยดีกว่าว่าวันนี้กินอะไรดีเพราะว่าเรามีไอเดียเด็ดๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่าหมดละหมดสมองแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีนะคะแต่ละคนเนี่ยมาขอนำเสนอเริ่มกันที่คนแรกโอ้โหหล่อมากเลยนะคะสูงยาวข่าวดีหนุ่มเก้านพเก้าหล่อออร่าหล่อสว่างสดใสนะคุณผู้ชมหนุ่มเก้าเนี่ยเขาเป็นหนุ่มเหนือบ้านเกิดอยู่พะเยาปู๊นหนูนะคุณผู้ชมและด้วยความที่เป็นหนุ่มเหนือเมนูที่ฮีเสิร์ฟก็คือเมนูลาบอื
ค่ะ อืม เออ เนี่ยแหละเอาอันเนี้ย เออ อืม ว้าว ลาบเหนือลาบเหนือลาบคั่ว
ม คือถาม
อื้อฮือ
ภาพประกอบนะแทบจะอยากหยุดแล้วตรงเนี้ยอ๋อหิวละ
ข้าวเหนียวร้อน ๆ นะจ้ำลงไป
อ๋อ
โอ้โฮ สุดยอด
คือภาษาเหนือหนุ่มเก้าเขาบอกว่าอุ้ยทำมันลาบแบบมักลาบมันมันจัดลำ
อืม
เออมันอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นลาบหมูลาบเนื้อโอ้ยมักขนาดคุณผู้ชมซึ่งใครจะไปเยือนพะเยาพะเยาเนี่ยหนุ่มเก้าก็แนะนำว่าลองไปดูนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือ โอ จี เลย original ที่นั่นมันอร่อยจริงๆนะคะอืมหิวแล้ว
เออ ค่ะ
โอ้ผมตอบได้เลยฮะลาบครับ
เพราะอะไร
คนเหนือมักลาบครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบหมูลาบวัวได้หมดเลยฮะลาบมันก็จะมีหลายสูตรมากๆก็จะเป็นแบบออกทางแนวแบบ แซ่บๆขมๆนิดนึงใช่ฮะชอบมากๆเลยฮะ
ก็เลยอยากจะชวนให้คนแบบมากินเป็นแบบอู้เป็นคำเมือง
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะฮะใครมาเคยกินลาบนี่หาลองกินนะ ล้ำขนาด
ลาบก็อยากกินแต่อยากนั่งไปนั่งทานกับคนที่นำเสนอลาบด้วย
เออ ค่ะ ก็อยากเหมือนกันลาบเหนือจะมี
เออก็
สอง แบบ อันนี้เป็นแบบลาบคั่ว ใช่ไหมอีกหนึ่งเป็นลาบลู่
อ่า
ลาบเลือด อันนั้นก็ออริจินัลเหมือนกัน
อืมน้ำลายไหลคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะคนสวยมีมงโอปอสุชาตา
อืม
เมนูโปรดของสาวงามดีกรี miss universe โอ้ยคุณผู้ชมรับรองว่าว้าวค่ะ
ค่ะ
สวยแบบนี้แซ่บแบบนี้มันก็ต้องเสิร์ฟแกงส้มสิคะ
เออ
ก็คือน้องเป็นคนภูเก็ตถิ่นคนใต้ก็ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องแกงมันต้องจัดจ้านถึงพริกถึงขิง
อืม ค่ะ
ซึ่งเมนูน่ะสาวปอเขาบอกว่าอุ้ยพี่อร่อยจังฮู้อุ้ยน้ำลายไหลฟังเสียงหน่อย
เอ๊ย ค่ะ
เป็นพวกแบบแกงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแบบจัดจ้านนิดนึงใช่ แต่ว่าก็คือไม่ได้มีรสไหนเด่นเด่นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ อย่างแกงส้มเราก็จะชอบแบบมีเปรี้ยวมีกลิ่นมะนาว แต่ว่าก็เผ็ดเหมือนกัน
อ
เออ อันืนี้ได้รับคำยืนยันจากคนภาคใต้แล้วนะคะแกงส้มอันนี้คือคนใต้เรียกค่ะ
ม ค่ะ อ่า
แต่แกงเหลืองเนี่ยคนภาคกลาง
ค่ะ ภาคกลางนะคะอ่าคุณผู้ชมจัดไปสองภาคแล้วนะคะ
ดีค่ะ
อีสานก็ต้องมาเด้อค่ะ
ดีค่ะจวด
พ่อแม่พี่น้องนะคะขอเส้นส้มกับศิลปิน
ๆอา
นางเอกสาวคนอีสานค่ะ
นี่คนอีสานเหรอเนี่ย
แอนนากรึกค่ะเธอเป็นลูกครึ่งอีสานคุณผู้ชมนะคะ
โอ้โฮ นี่
คือเขามีเมนูแบบว่าสุดล้ำเลย
อะไรอะ
unseen สุดแปลกนะคะจากจังหวัดหนองคายได้ยินชื่อแล้วเราลองฮ่า
เออ อืม อยากรู้แล้วว่าเมนูอะไรอะ
ฮ่าคุณผู้ชมนั่นคือเมนูชื่อว่าหยอย
ฮะ
โยโยโย
ฮะ
โยเนี่ยมันเป็นจังสีของคุณผู้ชมเลยค่ะ
โอ๊ยข้อยคนอีสาน ข้อยข้อยยังบ่เคยได้ยิน
คือว่าจังซีมันเอาไก่มานะคะเอาไก่มาคุณผู้ชมนะคะแล้วก็เอาแบบไก่หรือว่าหมูเนี่ยไปต้มกับเครื่องแกงพะโล้แล้วก็ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่เครื่องแกงต่างๆแบบตุ๋นจนมันสุกเข้าเนื้อแล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มคุณผู้ชมฟังแล้วน้ำลายมันจะไหลเหมือนกันนะมันมันเมนูอะไรลูกอ่ะแอนนากลึกบอกบอกพี่หน่อยนะลูกอ่ะ
อืม ค่ะ โอ้
โยยค่ะ <laughs> คนไม่รู้จัก อธิบายไม่ได้ด้วยค่ะ เป็นไก่ไก่ที่ใส่เป็นเหมือนแกง หนูพูดได้แค่นี้จริงๆค่ะ อร่อยมากค่ะ <laughs> ปนแจ่วปลาแดก แล้วก็อันอหย่างอีกเนาะเขาเจ้าฮ้องว่าอีหยังเนาะอัน อันซุปซุปซุปหน่อไม้กับซุปบักเลนจ้าแซ่บหลาย
ซุปบักเลนบักเลนก็คือซุปบักเขือเนาะ
ฉันฟัง ฟังแล้วหิวเลยอะเออ
อ๋อ นี่เป็นภาษาอีสานวันละค่ำนะอีหล่าเนาะหยอยหยอยหยอยอ้าวปิดท้ายคนนี้สายกินตัวจริงเสียงจริงอาเล็กธีรเดชเขาทำรายการเกี่ยวกับอาหารก็ต้องไปถามเขาคุณผู้ชมนะคะเขาก็บอกว่าอืมเมนูโปรดประจำถิ่นประถิ่นอะไรนะเขาคนจีนขนาดนี้คุณผู้ชมนะคะหนึ่งเมนูเคาะให้เลยนะคะก็คือเป็นเมนูเบสิกที่หากินง่ายแต่ไม่สิ้นคิดนะคะ
ค่ะ เออ อา <chuckles> เออ อืม ยังไง
มันมีลูกเล่นอ่าเมนูหมูผัดซีอิ๊วใครเบื่อเมนูกะเพราเมนูแบบว่าหมูกระทงกระเทียมลองจัดเมนูนี้เมนูนี้ดูนะคะ
เออ อ๋อ ค่ะ
น่าจะถูกปากไม่แน่อาจจะกลายเป็นเมนูสุดฮิตในดวงใจเราไปเลยอ่าฟังเสียงนะคะ
อืม
หมูซีอิ๊วไม่ใส่กระเทียมนะ เป็นหมูซีอิ๊วกับไข่ดาวไม่สุก อืมมันเป็นมันเป็นส่วนใหญ่คนจะส่วนใหญ่คนจะกินหมูกระเทียมเนาะอันนี้เป็นหมูซีอิ๊วมันจะไม่ใส่กระเทียม ก็จะเป็นแบบเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี กินกับไข่ดาวไม่สุกราดน้ำปลาพริกนิดนึงโอ้หิวข้าว
แจ๊กกะลีนไปไหนเดี๋ยวก่อน รีบรีบไปไหนก่อน รีบรีบไปไหนก่อน ทำไมไปไหน
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
ฮะ
ฟ้าวฟ้าวหมูซีอิ๊วอ๋อนะคะ
อ่า
ว่าว่าจะไปหาเลยก็ไม่ได้เยโบเขาอยู่อยู่โอ้แต่ว่าเมนูเด็ดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมแล้วแล้วเพื่อนในโซเชียลล่ะคะตอนนี้มีมีเมนูอะไรก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ
<chuckles> ไม่ได้ไม่ได้ อ่า โอ้ยหมูซีอิ๊วไม่น่าเหมาะกับเธอนะ เธอน่าจะเป็นแบบว่าซกเล็กลาบส้มตำอย่างเงี้ยเธอชอบอยู่
ฮะ นี่รู้เลยเหรอเห็นหน้ารู้เลยเหรอว่าเป็นคนอีสาน
เออเพราะสวยไง กินของคนนี้แล้วสวย เออเอา
<laughs>